เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจของชาวเวียดนามท่านหนึ่งที่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นเวลา เจ็ด วัน เรื่องราวดังกล่าวนะครับได้ถูกเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์อย่าง วี เอ็น Express ฉบับภาษาเวียดนาม ซึ่งประเด็นดังกล่าวได้กลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากชาวเวียดนาม โดยเนื้อหาในบทความได้สะท้อนมุมมองให้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความแตกต่าง ระหว่างการท่องเที่ยวในประเทศไทยและเวียดนามทั้งในแง่ของสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม และคุณภาพชีวิตของผู้คน สิ่งแรกที่ชาวเวียดนามรายนี้ได้สังเกตเห็นเมื่อเดินทางมายังประเทศไทย คือความสะอาดของท้องถนน แม้ในพื้นที่ที่จะมีผู้คนพลุกพล่านที่สุดก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากเวียดนามที่มักจะเห็นขยะถูกทิ้งเกลื่อนตามพื้นที่สาธารณะ เช่นใต้ต้นไม้ใหญ่หรือหน้าร้านค้าใหญ่ๆ และชาวเวียดนามท่านนี้ยังได้เล่าต่อไปอีกว่า ขยะที่ถูกทิ้งไม่เป็นระเบียบนี้กลายเป็นปัญหาสำคัญที่ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ และสะท้อนถึงความไม่ใส่ใจของคนในสังคม แต่ในทางตรงกันข้ามเขารู้สึกทึ่งกับประเทศไทยมากที่แม้ว่าเมืองไทยจะไม่มีถังขยะจำนวนมาก แต่คนไทยยังคงรักษาความสะอาดได้ดีและไม่ทิ้งขยะตามท้องถนน นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบและวินัยของประชาชนในประเทศไทย และสำหรับวัฒนธรรมไทยและความปลอดภัยชาวเวียดนามรายนี้กล่าวว่า ความรู้สึกในความปลอดภัยในการเดินทางไปไหนมาไหน ในประเทศไทยเป็นสิ่งที่หายากในหลายประเทศในอาเซียน ฉันสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บความทรงจำได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกขโมย ขณะที่คนไทยและนักท่องเที่ยวต่างก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ ความรู้สึกอบอุ่นและการต้อนรับที่ดีนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการบริการของคนไทย ที่เขาประทับใจเป็นอย่างมาก และชาวเวียดนามคนนี้ยังได้ยกตัวอย่างอีกว่าอาหารริมทางของเมืองไทยอร่อยมาก และยังมีราคาที่สมเหตุสมผลอีกอย่างคือพ่อค้าแม่ค้าพวกเขาจะไม่มีการโกงราคาสำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับการจราจรในกรุงเทพแม้ว่ากรุงเทพจะมีชื่อเสียงเรื่องการจราจรติดขัด แต่เขากลับพบว่าการจราจรในช่วงเวลาเร่งด่วนของไทยยังคงดูเป็นระเบียบ และแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าเมืองใหญ่ในเวียดนาม เช่นโฮจิมินห์ซิตี้ เขาเล่าว่าในเวียดนามผู้ขับขี่มักไม่ยอมหลีกทางให้กัน นั่นจึงส่งผลให้การจราจรติดขัดมากขึ้น และมักไม่มีทางออกเมื่อเกิดปัญหา แต่ในประเทศไทยความมีน้ำใจและการเคารพกฎจราจรของคนไทยช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และชาวเวียดนามคนนี้ยังได้กล่าวต่อไปอีกนะครับว่า การท่องเที่ยวของเวียดนามยังต้องเรียนรู้จากประเทศไทยอีกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีผ่านการพัฒนาสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมและการบริการ ชาวเวียดนามรายนี้ได้พูดถึงความตั้งใจของเขาที่อยากเห็นบ้านเกิดของตนได้เรียนรู้จากประเทศไทย เพื่อให้การท่องเที่ยวเวียดนามสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆ ได้ในภูมิภาคแห่งนี้ และเขาได้กล่าวเสริมอีกว่าการให้ความสำคัญกับการเน้นสีสันทางวัฒนธรรม และความจริงใจในการบริการของคนไทยเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การศึกษา เวียดนามควรยกระดับคุณภาพการบริการให้เทียบเท่ากับไทย และปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความสะอาดและความรับผิดชอบต่อสังคมในหมู่ประชาชน และชาวเวียดนามรายนี้ยังได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้อีกว่า ฉันอยากกลับมาเที่ยวไทยอีกหลายครั้งแม้ว่าแต่ละทริปจะกินเวลาของฉันไปถึง เจ็ด วันก็ตาม แต่ที่ประเทศไทยมีวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ความมีน้ำใจของผู้คนและคุณภาพชีวิตที่สูงกว่า และฉันหวังว่าในอนาคตเวียดนามจะสามารถนำสิ่งดีๆจากประเทศไทยไปปรับใช้เพื่อพัฒนาประเทศให้มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวที่ดียิ่งขึ้น ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีชาวเวียดนามได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับโดยความคิดเห็นแรกบอกว่าเมื่อพูดถึงทิวทัศน์ที่สวยงามและอาหารอร่อยประเทศไทยไม่ได้ดีไปกว่าเวียดนามแต่วิธีการท่องเที่ยวของพวกเขาดีกว่าเวียดนามมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป สวัสดีฉันเป็นคนไทยการท่องเที่ยวไทยจะเป็นหลายมิติที่แตกต่างกันไปตามแต่ละเมืองเอาแค่ในภูมิภาคเดียวกันนี่ก็ต่างกันมากแล้วอย่างในภาคอีสานระหว่างเมืองที่มีการเปรียบเทียบกันมาตลอดเช่นอุดรธานีและขอนแก่นความแตกต่างที่ใกล้เคียงกันอยู่ติดกันแต่ให้อารมณ์คนละแบบในขอนแก่นอารมณ์จะเป็นแบบกรุงเทพแห่งอีสานแต่ในอุดรธานีจะอารมณ์จะเป็นแบบเชียงใหม่แห่งอีสาน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันไปประเทศไทยสิบครั้งแล้วเพราะการเดินทางของพวกเขาเป็นกันเองพวกเขาจะมีความจริงใจและแทบไม่มีมุมที่ล้ำสมัยอย่างน้อยฉันก็เคยเจอประสบการณ์ในส่วนตัวของตัวฉันเองฉันหวังว่าการท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามของเราจะดีขึ้นเหมือนกับประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป คนเวียดนามรุ่นใหม่จะยอมรับและมองไทยเป็นต้นแบบแต่จะต่างจากคนเวียดนามรุ่นเก่าที่เอาแต่คิดว่าเวียดนามจะแซงไทยหรือไม่ก็คิดว่าจะแซงไทยไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป เวียดนามติดตรงที่ประเทศเขาปกครองในรูปแบบสังคมนิยมนี่แหละเรียกได้เลยว่าก๊อปจีนมาทั้งดุนถ้าใช้ระบอบอื่นอาจจะเทียบเท่ากับไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป เวียดนามเวลาจะถ่ายรูปต้องระวังถึงขนาดนั้นแต่ที่ไทยจะถ่ายรูปไม่ต้องระวังอะไรเลยนะปลอดภัยสุดๆความคิดเห็นท่านต่อไป การเปลี่ยนจิตสำนึกทำได้เพียงหวังว่าคนรุ่นต่อไปจะได้รับการศึกษาที่ดีและสร้างความตระหนักรู้แต่ปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขในเวียดนามได้ภายในสองวัน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันแค่หวังว่าการท่องเที่ยวเวียดนามจะได้เรียนรู้จากสิ่งดีๆในประเทศของคุณเพื่อค่อยๆปรับปรุงตำแหน่งของตนเองบนแผนที่การท่องเที่ยวโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป เวียดนามเราและอีกหลายๆคนไม่ค่อยเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆเราจะเสียแค่ค่าบำรุงรักษาและค่าการจัดการแล้วยังสามารถต่อยอดไปทำรายได้ให้กับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งอื่นๆได้อีกมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันเป็นคนเวียดนามฉันไม่เคยไปเมืองไทยแต่ได้ยินเรื่องนี้มาจากน้องสาวที่เดินทางมาเมืองไทย ประเทศไทยทำการท่องเที่ยวได้ดีมากจริงๆเวียดนามก็มีความก้าวหน้าเช่นกันแต่เรายังต้องเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากประเทศไทยฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเวียดนามจะทำได้เช่นเดียวกับไทยนี่เป็นเรื่องน่าชื่นชมจริงๆที่คุณทำได้ดีเมื่อหลายปีก่อน ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันชื่อเหงียนและฉันรักพวกคุณทุกคนเวียดนามตามหลังประเทศไทยหลายสิบปี เราต้องผ่านสงครามมากมายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจยากจนที่สุดในโลก เนื่องจากสงครามทำลายล้างที่เกิดขึ้นเป็นเวลา สี่สิบ ปี นั่นทำให้เวียดนามผ่านไปจนทุกวันนี้ความสำเร็จที่เวียดนามเราทำได้นั้นดีเกินกว่าจะจินตนาการได้ แต่ในตอนนี้เราก็ยังตามหลังไทยอยู่ดี และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ